ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ เป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนอำเภอโพตาก เข้าดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาดบริเวณศูนย์รวมต้านใจ ศูนย์ บริเวณศูนย์รวมใจต้านภัยยาเสพติดของหน่วย เพื่อใช้เป็นสถานที่ฝึกอบรม โครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดหนองคาย สาขาโพตาก ณ ศูนย์ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด บ้านศูนย์กลางหมู่สาม ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคาย นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการประชาสัมพันธ์ วิธีการป้องกันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และแจกจ่ายหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า ให้แก่ประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เพื่อป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ณ บ้านมหาโพธิ์ และบ้านน้ำล้อม ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา แจกจ่ายน้ำอุปโภคให้กับประชาชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จากการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง ณ มัสยิดดารุลอิบาดะห์ และศูนย์อบรมก่อนเกณฑ์บ้านลำทา หมู่แปด ตำบลโคกสัก อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ